สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมเนาะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ คือคนโสด มีคนคุย มีคู่คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแม่หมอเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันมาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description เนาะ ทีนี้นะคะ เรื่องวันเกิดแม่หมอก็แปะไว้ในช่อง description ให้แล้วก็ลงไปดูกันได้นะจ๊ะ ลัคนาสามารถดูได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ คลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนคำเอาเองนะจ๊ะ เรื่อง time stamp คงไม่ได้ทำให้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆเนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดราศีกุมภ์กันนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนโสดราศีกุมภ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย เนี่ยพอปรับมุมกล้องเนี่ยมันก็จะแบบจำทิศทางไม่ได้ จะจำตำแหน่งวางไพ่ไม่ได้ มาคนโสดนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณเป็นมากันอย่างไร The Temperance ขึ้นนะ The Star ก็ขึ้น ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งมาหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนมันชอบได้แค่แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เลิกชอบกันไปอะมีความเป็น The Death ซึ่งแบบว่ามีความเป็นไปได้ว่าบางคนนะคะ มีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆ หรือได้แบบไปแอบไอคนที่แอบชอบมานมนานแล้วเนี่ยแหละนะคะ แต่ถ้าบางคนคือเพิ่งชอบกันได้หมาดๆแล้วก็แบบสุดท้ายก็ไปกันไม่รอดอะไรแบบนี้เนาะ The Emperor มันขึ้นคู่กับสองเหรียญเลย เอ้ยกับสองถ้วยเลย มันหมายความว่าแบบคุณอาจจะรู้สึกชอบเขารักเขาแต่ทำอะไรนะตอนนั้นไม่ได้ เหมือนคุณทำได้แค่แบบพยายามคุยกับเขาสม่ำเสมอกับเขา แต่ไม่สามารถลงลึกไปในความสัมพันธ์มากกว่านั้นได้สักเท่าไหร่นะคะ โอเค มาดูกันว่าในเดือนตุลาคมนะคะ คนโสดราศีกุมภ์ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะทีนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมถามว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเนาะ โอ้ห้าถ้วยขึ้นมาเลยดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าในเดือนตุลาคมมันจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ระหว่างความสัมพันธ์นี้กับเขาอะนะคะ ขอดูหน่อยว่าทำไมถึงเป็นห้าถ้วยล่ะ คุณยอมแพ้หรอ โอ้โห สี่เหรียญ ดูเหมือนว่าคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายความสัมพันธ์เนี้ย เลยอาจจะแบบเออเลือกที่จะเดินออกมา ดี เอ็ม เพจ มันขึ้นเหมือนคุณพยายามที่จะมองความสัมพันธ์อะไรอย่างอื่นที่อาจจะตอบโจทย์มากกว่านี้ดีกว่าที่จะแบบคุยกันไปวันๆโดยที่ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันดี Emperor มันก็ขึ้นเขาก็หนิ่งคุณก็ไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนตุลาคมจะมีคนเข้ามาถูกใจคุณไหมเอ่ย ในเดือนตุลาคมจะมีคนเข้ามาถูกใจคุณไหมนะคะ ดูเหมือนไพ่มันยังขึ้นเป็นแปดดาบอยู่เลย The Devil แม่หมอคิดว่ามันจะมีคนเข้ามาก็เพราะด้วยเรื่องของแบบผลประโยชน์อะ ถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือบางคนเข้ามาเพียงเพราะเออเราหุ่นดี เราหุ่นสวย เราหล่อ เราดูดีอะไรแบบนี้เขาเลยเลือกที่จะเข้ามาหาเรา ซึ่งมันเป็นการเข้ามาเพื่อหวังกอบโกยผลประโยชน์หรืออาจจะหวังแค่เรื่องอย่างว่าเลยด้วยซ้ำ ส่วนคุณในตอนนี้ขึ้นเป็นแปดดาบเหมือนอาจจะยังไม่ได้อยากจะรับอะไรเข้ามาหรือปิดหูปิดตาอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาเป็นใครอะ The Hermit Reverse อะเหมือนเขาจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ตัวคนเดียวหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ได้เข้ามาแล้วโสดสนิทอะแต่อาจจะเป็นคนที่แบบมีคนคุยอยู่แล้ว มีคนสนใจอยู่แล้ว แล้วแบบเอออยากจะแบบหาเขาเรียกว่าอะไรนะเช็คเรตติ้งเพิ่มก็เลยแบบเข้ามาคุยกับคุณด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะสามเหรียญมันขึ้นมาเป็นในลักษณะที่แบบเออมันก็คุณก็อาจจะคุยกับเขาแหละแต่คงไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้นนะนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าในเออแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะคะ มันกลายเป็น สองสองดาบมัน reverse มันแปลว่าคุณอาจจะตัดสินใจที่จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นเป็นสี่ไม้ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคง และถ้าสมมติคนคนนี้เขาไม่ตอบโจทย์แม่หมอคิดว่าคุณอยากจะอยากตัดคนคนนี้ทิ้งไป เพราะสเปคของคุณค่อนข้างที่จะตายตัว หรือไม่ก็ความต้องการของคุณค่อนข้างที่จะตายตัว แต่ถ้าสมมติคนคนเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ แม่หมอคิดว่าคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาทิ้ง แต่ประเด็นคือต่อให้คุณตัดเขาทิ้งไป เขาก็ยังมีแนวโน้มว่าจะยังเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อารมณ์แบบเหมือนเป็นอารมณ์ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอะ ทีนี้ขอดูหน่อยเอาคำของคุณและเขาล่ะคะ สามถ้วยแม่หมอคิดว่า คุณจะพยายามเอ้ยไม่เขาอาจจะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เพื่ออยู่กับคุณแต่ประเด็นคือแปดไม้มันขึ้นมาคุณเองก็อาจจะแบบอ่ะในเมื่ออยากคุยก็จะคุยด้วยก็ได้คุยไปคุยมามันขึ้นเป็น The Star มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะตกหลุมรักหรือชอบเขาในช่วงท้ายที่สุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้ไปลองสแกนดูแล้วกันเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นแค่คนคนที่เขามีอยู่แล้วมันเป็นแค่คนคุยแล้วก็สู้ได้ถูกปะแต่ว่าถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนอะคือ The Hermit มัน reverse เลยนะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็เลยแบบไม่อยากให้ถลำลึกลงไปนะคะมันจะกลายเป็นบาปเป็นกรรมเป็นบ่วงกรรมกันอยู่ดีเนาะทีนี้พอดูหน่อยนะคะว่า Romance Angel เอ้ยไม่ใช่ Oracle ของคุณคืออะไรเอ่ย นี่เห็นไหม เห็นหลุมศพหรือไม้กางเขนนี่ไหมคือแบบถึงกับขั้นอ้อนวอนต่อพระเจ้ากันเลยทีเดียวเชียวนะคะถ้าสมมติคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยขอให้ได้เจอจริงๆก็ขอให้มันได้เจอตอนที่มันเหมาะสมมากกว่านี้เถอะนะอีกใบหนึ่งขึ้นเป็น crossroad ซึ่งหมายความว่าทางแยกนะคะคุณอาจตัดสินใจที่จะไม่เอาคนคนนี้แล้วก็ได้นะเพราะมันเป็นแบบทางแยกที่เราต้องแยกกันไปนะ Romance Angel ของคุณนะคะเป็น New Love นะคะเนี่ยคุณคาดหวังว่ามันจะเป็นความรักที่ดีนะคะแต่ว่าพอได้ลงลึกไปจริงๆอ้าวมีคนเป็นตัวเป็นตนแล้วก็อาจจะไม่เอานะคะ Reconciliation อย่างที่บอกว่ามันจะมีเรื่องของคนเก่าๆมีการวนกลับมาด้วยตั้งแต่ในเดือนก่อนจนมาถึงเดือนตุลาเนี่ยนะคะอีกใบหนึ่งขึ้นเป็น Unrequited Love นะคะซึ่งหมายความว่าความรักมันอาจจะไม่สมหวังเนอะก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะมันก็ แค่สีสันหนึ่งของชีวิตใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> โอ้โอไม่เป็นไรนะทำไมนกกันแบบตุลก็นกมังกรก็นก <laughs> ราศีกุมก็ใช้คำว่านกดีไหมคือตุลกับมังกรอ่ะเขานกเพราะว่าคนที่เขาไปชอบอ่ะเขาเป็นคนที่มีคนคุยอยู่แล้วแล้วเหมือนเขาจะไปชอบเองแต่อันเนี้ยคือมีคนมาชอบคุณแล้วเขาอ่ะน่าจะมีคนคุยอยู่แล้วเหมือนกันก็เลยแบบอาจจะนกกันไปตามๆกันอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้นะคะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ราธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนราศีเมษแล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีกรกฎพิจิกเนาะ โอเคเก็ตอยู่แหละมีนกรกฎพิจิกช่วงนี้เขาก็จะออกแนวแบบ <laughs> sex appeal นะคะดึงดูดทางเพศ หรือไม่ก็แบบช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะจะจาม โอเค ในช่วงที่ผ่านมาของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะขึ้นเป็นควีนดาบกันเลยทีเดียวเชียวดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมามันจะมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันแล้วก็แบบเงียบๆหายๆกันไป Judgment มา reverse มันเป็นในลักษณะที่แบบมันมีคนหนึ่งที่ตั้งคำถามแต่อีกคนหนึ่งเลือกที่จะไม่ตอบคำถามเลือกที่จะแบบบอกปัดหรือไม่พูดถึงคำถามไม่พูดหรือถึงคำตอบนั้นเลยซะด้วยซ้ำเลยทำให้มันแบบเหมือนความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแบบคงเคงคงเคง The Fool ขึ้นเลยนะคะดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะไม่ตอบใช่ไหมได้ไม่พูดใช่ไหมได้โอเคแล้วมันก็แบบเงียบหายกันไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ประเด็นคือสี่ไม้มันยังขึ้นอยู่แม่หมอคิดว่าความรู้สึกของคุณกับเขามันยังอยู่ตรงนั้นแหละยังเหมือนเดิมนะคะยังมีซึ่งกันและกันเพียงแต่ว่ามันจะก็มีช่วงที่เงียบๆหายๆกันไปบ้างเนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเอ่ย ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนตุลาคมขึ้นเป็นโอเค ไนท์นะคะไนท์ครับแม่หมอคิดว่าถ้าสมมติเขาเป็นคนเงียบไปเขาเป็นคนงอนคุณไปอ่ะพูดงี้ดีกว่าไอคนที่เป็นคนงอนอ่ะมันจะมีการเดินกลับเข้ามาเองคุณอาจจะงอนก็ได้นะหรือเขาอาจจะงอนก็ได้แต่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันในเดือนตุลาคมมีเกณฑ์ว่าจะได้พูดคุยกันเหมือนเดิมแหละคุยกันไปคุยกันมา The Sun Reverse นะคะอาจจะแบบอืมคิดว่ามันมันเป็นอารมณ์แบบอ่อนๆเข้าหากันนะเออเป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างต้องขอโทษด้วยจริงๆแล้วก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจเล็กๆน้อยๆแม่หมอคิดว่ามันก็โอเคผ่านกันไปได้ด้วยดีแต่ถามว่ายังมีความบาดหมางกันอยู่ไหมคือมันเป็นอารมณ์แบบโอเคปากบอกไม่เป็นไรแต่ความเป็นจริงก็ยังรู้สึกบาดหมางกันอยู่เล็กๆน้อยๆอ่ะนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าคนคุยของคุณในเดือนตุลาคมเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา โอเคมาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขึ้นเป็น The Moon เลยนะคะเหมือนเขาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลในเรื่องของคุณหรือไม่ก็กลัวจังเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะไปไม่รอดเขาพยายามที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้นคุยกับคุณให้มากขึ้น enjoy กับคุณให้มากขึ้นพยายามทำหลายๆอย่างเพื่อที่จะแบบดึงเพื่อที่จะโฮความสัมพันธ์นี้ไว้ในระดับหนึ่งเลยนะคุณล่ะคะคุณเนี่ยขึ้นเป็น The Death เหมือนคุณรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันไม่รอดแล้วหรือเปล่าแต่ถามว่าคุณเลือกที่จะลืมเขาหรือตัดขาดเขานะตอนนี้ได้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะเลยทำให้แม่หมอรู้สึกว่าเออโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะยังได้ไปต่อมันก็ยังมีนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ยากแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ยาก แต่เรื่องของความรู้สึกเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่แบบยังอยู่ยึดกันอยู่ในความสัมพันธ์อะ อารมณ์แบบความรู้สึกแย่ๆอะมันก็ยังแย่อยู่ มันเป็นเหมือนแก้วที่ร้าวอะมันไม่สามารถที่จะแบบกลับมาให้เป็นแก้วใหม่ได้ถูกปะ ทีนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตจะเป็นอย่างไรเอ่ย ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคต Judgment มัน reverse ไปแล้วอะแม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้แต่มันจะไม่สุขนะคะ ไม่ค่อยสุขสักเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะแบบมามาหายหายหรืออาจจะเติมเต็มคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เติมเต็มคุณเท่ากับเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนมันเคยดีกว่านี้เยอะเลยทำไมเดี๋ยวนี้มันถึงแบบกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว เริ่มมองหาเออตัวเลือกใหม่ๆ หรือเริ่มที่จะคิดแล้วว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์มันมีเรื่องของแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ การกระทำลับหลัง หรือไม่ก็ความลงความลับอะไรบางอย่างที่แบบบางคนเขาอาจจะแบบเออแอบไปทำหนูนไปทำนี่ไปทำนั่นแล้วแบบอีกคนนึงไม่มีทางรู้เลยนะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันยังอยู่ต่อไหมก็ยังอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่แบบแอบไปทำนู่นนี่นั่นโดยคนเดียวโดยที่ไม่บอกโดยที่แบบอยู่ดีๆก็ไปอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบอีกคนนึงไม่มีทางรู้เลยนะ <laughs> ทีนี้เอาคำของคุณกับและเขานะคะ The Fool เนี่ยแม่หมอคิดว่าเอาคำของคุณและเขาความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่แต่จะให้สเปซซึ่งกันและกันมากขึ้น เลือกที่จะอ่ะอยากจะไปไหนก็ไปอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ ฉันจะไม่ว่าอะไรแล้วขอแบบแค่แบบว่าบอกบอกหน่อยละกันว่าไปหนูไปนี่ไปนั่นอย่างน้อยให้รับรู้ว่าเออยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะไม่ใช่อยู่ดีก็เทๆกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ oracle ของคุณนะคะ The Owl นะคะ เหมือนคุณตรัสรู้ได้แหละว่าอืมฉันต้องแบบต้องอยู่ให้เป็นในความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปต่อกันได้ไม่ใช่แบบเอาเอะอะเอาแต่ใจนะคะ The Sun มันขึ้นมาเนี่ยเออขึ้นคู่กับ The Owl เลย คือแบบมาตรัสรู้ได้แล้วจริงๆ เหมือนมันมีแสงไฟในชีวิตคุณแล้วว่าแบบคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณต้องไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปกันรอดจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ Oracle เอ้ยไม่ใช่ Angel ของคุณนะคะ very soon นะคะ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นพูดเลย มีแนวโน้มว่าจะเกิดนะคะ เร็วๆนี้แหละ <laughs> อีกใบหนึ่งเป็น free yourself เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะเริ่มปล่อยกันมากขึ้น เขาปล่อยคุณ คุณปล่อยเขาให้ space ซึ่งกันและกันนะคะ อีกใบขึ้นเป็น past life relationship คือมันเป็นเนื้อคู่กันแหละนะคะ จากอดีตชาติมันเลยยังปล่อยกันยาก มันยังไม่สามารถปล่อยกันได้อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ลิบาราศีตุลนะคะ เอ่อธาตุลมกุมตุลเมถุน แล้วก็ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะ คนมีคู่คะขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์อุ๊ย <laughs> ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย มา อืม อะไรกันนี่ The Strength Reverse โอเค ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมามันจะแบบอ่อนๆ นุ่มๆ กันเนอะ เออ อารมณ์แบบเธอฉันจะไปตรงนู้นนะ เธอฉันจะไปตรงนี้นะ อีกคนนึงก็แบบอาไปเลยจ้า อยากไปก็ไปเลยจ้า ปล่อยเต็มที่เลยจ้า แล้วแต่เธอเลยจ้า จะกลับมาก็บอกด้วยนะจ้า อะไรประมาณเนี้ย คือแบบพยายามที่จะแบบ แล้วอีกคนนึงอ่ะ มันเป็นอารมณ์แบบอ่ะถ้ามันได้ไปปุ๊บ คือมันไปจริงๆนะ ไปแล้วแบบกว่าจะกลับมาก็คือแบบโอ้โห อีกวันหนึ่งอะไรประมาณนั้นอะคือหายก็คือหายไปเลย แต่คือแบบก่อนที่จะหายก็มีการบอกกันแหละ ซึ่ง มัน <laughs> มันเป็นอารมณ์แบบไอ้ไอ้คนที่แบบไว้ใจอ่ะ มันก็จะแบบว่าอ่ะไปอีกแล้ว โอเค ไม่ว่าอะไรละกันอ่ะอยากไปไปเลยอะไรแบบเนี้ย ประเด็นคือมันขึ้นเป็น The High Priestess ไอ้คนที่ไปอ่ะ มันก็พูดไม่หมดไงว่ามันจะไปไหนบ้างไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเพียงแต่ว่า ไอ้ไอ้ไอ้คนที่แบบว่าทำเหมือนกับว่ายอมอ่ะแล้วรับรู้อ่ะมันมันก็รู้จริงๆนะว่าคุณอ่ะไปทำอะไรไว้บ้างอะไรประมาณเนี้ยทำอะไรลับหลังไว้บ้าง <laughs> นะคะ แต่แบบมันก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องที่แบบจะไปตีผู้หญิงอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ก็แค่แบบมีแอบไป hang out บ้างไปนู่นไปนี่บ้าง แล้วคุณมาจับได้ทีหลังอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ขอดูหน่อยค่ะในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเอ่ยความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนตุลาคมนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเออคุณกับเขาเนี่ยจะมีการนัดเจอกันและน่าจะได้มาเจอกันด้วยนะคะ The World มันขึ้นมาเหมือนแบบโอ้โห มันคิดถึงแล้วมันเลยจะได้มันเลยจะนัดมาเจอกันนู่นนี้นั่นได้คุยกันอะไรประมาณนี้นะคะสามเหรียญมันขึ้นมาดูเหมือนว่าจะได้มีเกณฑ์ได้ต้องใช้ตังค์กันให้เธอไปตรงนู้นไหมให้เธออยากกินนี่จังนู่นนี่นั่นไปกันหมดเลยนะคะ แล้วคิดว่าน่าจะหวานชื่นในระดับหนึ่งเขาจะตามใจคุณคุณจะตามใจเขาค่อนข้างที่จะเติมเต็มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลซึ่งกันและกันได้ดีมากๆในระดับหนึ่งคือพูดเลยว่าค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา โอเค เขานะคะค่อนข้างที่จะแบบคิด เขาอะค่อนข้างที่จะหลงไหลคุณหรือรู้สึกแบบอุ้ยช่วงนี้คุณสวยจังเลย คุณน่ารักจังเลยแบบอุ้ยอยากดูแลอยากเอาใจใส่อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากเปย์อะไรแบบนี้คือเต็มที่ค่อนข้างที่จะคุณรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ในช่วงนี้เลยทำให้เขาแบบเออค่อนข้างที่จะยอมคุณในช่วงนี้นะคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาคุณรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเขาถึงแบบเอ๊ะไปทำผิดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงแบบเดี๋ยวก็ดีขึ้นแบบผิดปกติผิดหูผิดตาเดี๋ยวก็ยอมไปหมดเลยให้อยากขอนู่นซื้อนี่นั่นเขาก็ให้หมดเลยอะไรแบบนี้คือแบบค่อนข้างที่จะระแวงนะแบบทั้งๆที่ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่หรอกนะคะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขา Judgment มัน reverse นะคะ ดูเหมือนว่าอ๋อมี The Star ขึ้นมาด้วย อืม อืม ไหน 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 ขอขยาย Judgment Reverse หน่อยเซคืออะไรน่ะ โอเค โอเคมา แม่หมอคิดว่าในช่วงในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณกับเขาจะมีเกณฑ์ได้เปิดโปรเจกต์หรือมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่าง และแน่นอนว่ามันต้องใช้ตังค์ ซึ่งคุณกับเขาจะต้องทำร่วมกันอะไรประมาณนี้ แต่ประเด็นคือฝ่ายชายนะคะ ขึ้นเป็นคิงครับเลยตัวอยากทำอะไรทำเลยค่ะ ตัวอยากทำอะไรทำเลยค่ะ จะลงทุนเหรอคะ เอาเลยค่ะ จะไปตรงนี้เหรอคะ โอเคไปเลย อยากไปเที่ยวเหรอ โอเคพาไปอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะหวานสวีทกันในระดับหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้เอาคำของคุณและเขานะขึ้นเป็นหกไม้ reverse เอาคำของคุณและเขาเนี่ยพูดเลยว่าพอมันจบจากทริปหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวก็ได้ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนซะส่วนใหญ่เนาะทีนี้บางคนจบจากเรื่องการไปเที่ยวบางคนเรื่องลงทุนปุ๊บเธอฉันจะเอาอันนั้นอีกอะเธอฉันจะไปตรงนี้อีกอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ มันเลยทำให้แบบฝ่ายชายก็อาจจะออกแนวแบบอีกแล้วบอก <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ายอมไหมโอเคตัวเอาเลยนะคะ ให้ตัวเป็นที่หนึ่ง <laughs> อยากทำอะไรทำอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ oracle ของคุณนะ The Child นะคะเนี่ยมันมีความแบบอาจจะแบบบางคนอยากมีลูกหรือเปล่านะ The World เนี่ยความจริงก็มองไปในลักษณะของแบบการอยากมีลูกก็ได้นะคะ อาจจะแบบวางแผนไว้ว่าเฮ้ยเธอเราอยากมีลูกอะแบบเราพร้อมแล้วอะไรแบบนี้บางคนแต่งงานกันมานานแล้วอยากมีลูกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าบางคนไม่ได้พร้อมที่จะมีลูกแต่มีปั๊มปั๊มกันในช่วงนี้ก็เอ่อป้องกันนะคะ ระวังว่าจะไอ้นี่นะ อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น The Rider นะคะ ขึ้นคล้อมกับเด็กเลย มันนึกถึงฝันอะฝันที่แบบว่าถ้าถ้าเป็นประเทศไทยก็จะแบบถ้าฝันเห็นช้างเผือกนั่นแปลว่าจะท้องถูกไหมแต่ทีเนี้ย The Rider มาคู่กับเด็กเลย ซึ่งหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องการมีมีบุตรมีครรภ์ก็ได้ในช่วงนี้นะคะอ่ะอีกใบหนึ่งไม่ใช่ Oracle ของไม่ใช่ Angel ของคุณนะคะเป็น give your relationship a chance นะคะเนี่ยอาจจะแบบมีการขออะไรกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เธอไปตรงนู้นไหมเธอไปนี่ไหมเธอฉันอยากมีลูกอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อีกใบขึ้นเป็น deception เนี่ยคุณอาจจะแบบมีความหวาดระแวงกันในความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าทำไมถึงแบบดีกับเราแปลกๆในช่วงนี้นะคะ อีกใบขึ้นเป็น let your friend help you นะคะเออคุณอาจจะแบบให้เพื่อนไปตามส่องไปตามดูนู่นนี่นั่นตับจับตาดูให้หน่อยว่าแบบมันไปทำอะไรเอาไว้ไหมทำไมมันช่วงนี้มันดีแปลกๆอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้นะคะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธนูนะคะ ราศีมังกรและก็กรกฎนะคะธนูมังกรกรกฎเนาะโอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่าราศีมังราศีกุมกันนะจ๊ะ เพราะเธอนั้นคือฝันที่เฝ้ารอ เจ็บลึกบาดแผล รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอน มาคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย คือเธอจะออกมาให้ได้ใช่ไหมฮะเจ็ดไม้ The Sun นะคะ แล้วก็ เก้าดาบ โอ้โห ดูเหมือนว่าคุณพอคุณเลิกกับเขาแล้วหรือออกมาแล้วคุณยังแบบมีการโทษตัวเองว่าแบบโอ้เพราะเราแน่เลยความสัมพันธ์ถึงไปไม่รอดเราไม่ดีพอแน่เลยนู่นนี่นั่นมีการแบบโทษตัวเองคิดลบคิดบวกคิดวนอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่กับความทรงจำเดิมๆน่ะไม่ไปไหนสักทีนะคะมันเหมือนค่อนข้างที่จะจมอยู่กับอดีตหนักมากแล้วก็โทษตัวเองหนักมากเหมือนกันว่าเป็นปัญหาที่ทำให้แบบความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณและคนเก่าๆจะเป็นอย่างไรคะ Empress Empress ในเดือนตุลาคม ดูเหมือนว่าเดือนตุลาคมคุณจะทำใจขึ้นมาได้ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ยังคงเก็บเอาไว้อยู่นะรอยแผลรอยผงรอยแผลอะไรเนี่ยยังคิดถึงเขาอยู่แหละเพียงแต่ว่าเออซ่อนมันให้มิดชิดให้ให้เงียบที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะคะพยายามที่จะไม่กระโดกกระเดกถ้ามีใครมาถามว่าเป็นไงบ้างเฮ้ยสบายดีอะไรแบบเนี้ยคือแบบจะทำให้เหมือนกับว่าตัวเองไม่เป็นไรทั้งๆที่ความเป็นจริงนี่ยังแอบร้องไห้อยู่ทุกคืนนะคะ ขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณนะคะคนเก่าของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา เอาคุณก่อนละกันแม่หมอคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะความคิดค่อนข้างตรงกันเลย คุณต้องการความมั่นคงจากเขาแต่ในเมื่อเขาให้คุณไม่ได้คุณก็เลยออกมาจากความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมีการพูดว่างั้นเราลองเลิกกันไหม อ่ะคำตอบคือได้เลิกเลยอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยนะคะความรู้สึกของคุณคือยังคิดถึงเขายังอยากไปหาเขายังยังต้องการเขาอยู่ทีเนี้ยเขาอ่ะก็รู้สึกว่าเขาก็รักคุณแต่ในเมื่อคุณต้องการแบบนั้นจริงๆบางคนแกล้งพูดว่าเลิกกันไหมอ่ะเขาตอบเลยเลิก จบอะไรแบบเนี้ย ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอันในเมื่อต้องการแบบนั้นก็โอเค ตัวตั้งตัวตีดีนักนี่ เอาเลย ตัดสินใจให้ ทำให้ด้วยนะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ Judgment Reverse เก้าดาบเก้าไม้ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะพยายามไม่สังเกตสังกา เขาจะพยายามใหม่สองใหม่ รับรู้ใหม่ ขออะไรกับคนนี้อีกแล้วขออยู่เฉยๆ ขอหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตไปข้างหน้าจะดีกว่า แต่ประเด็นคือคุณยังไม่สามารถ move on ได้หรอก ความเป็นจริงก็ยังคือความเป็นจริงว่า คุณยังไม่สามารถที่จะแบบปล่อยคนคนนี้หรือแบบปล่อยอดีตที่อันนี้ไปได้นะคะ ทีนี้เอาคำของคุณและเขานะคะ ขึ้นเป็นไนท์ไม้ มีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาจะได้คุยกันแต่คุยกันไป มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้กลับมาคบกันนะ คุยกันไปคุยกันมามีเกณฑ์ว่าจะได้ทะเลาะกันอีก เพราะอย่าง เพราะมันอย่างแบบไนท์ไม้กับไนท์ดาบอะคนนึงถือดาบคนนึงถือไม้ ซึ่งหมายความว่าความต้องการมันไม่เท่ากันคำพูดคำจาก็มีความรุนแรงไม่เหมือนกันอีก อาจจะแบบมีเกณฑ์ต้องทะเลาะกันนะคะ ทีนี้ราศีเอ้ยไม่ใช่ oracle ของคุณนะคะ The Whip นะคะ เนี่ยมันมีคนที่พร้อมบวกมากเลยนะ ถือแส้ถือเคียนนะไว้แบบรอแล้วนะคะ จะเข้าก็เข้ามาเลย อีกใบหนึ่งขึ้นเป็น The House นะคะ มันแบบเออคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนบ้าน ความสัมพันธ์แบบให้ความรู้สึกเหมือนบ้าน แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกลับไปได้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ อีกใบหนึ่ง Romance Angel ของคุณขึ้นเป็น Romantic Feeling คุณอาจจะคิดถึงเขาในช่วงนี้รู้สึกคิดถึงความทรงจำเก่าๆเอยอะไรเอยนะคะ Codependency อืมยังอยากจะกลับไปหาเขาอยู่เลยอะแบบอยากกลับไปหาเขา เขาช่วยเหลืออย่างงู้นเขาดีอย่างนี้แบบโอ้โห ยังไม่สามารถลืมเขาได้ engagement นี่หนักเลยนะคะ ยังคิดถึงความทรงจำกับเขาคำพูดคำจาของเขา การให้คำมั่นสัญญาของเขายังอยู่ในใจของคุณหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขาลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธนูนะคะ มังกรและก็เมษนะคะ ธนูมังกรเมษนะจ๊ะ จบแล้วนะคะสำหรับราศีกุมวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ